สวัสดีค่ะ พี่น้อง เพิ่นว่าบ่ให้สวัสดีจักสิว่าจั่งใดนะ Good morning บ่หรือ Good afternoon ปอกข่าพี่น้อง เก็บข่ามาเมื่อเช้านี่ไปบุกสวนมา หาข่าให้เจ้าของก่อน ข่าอ่อนๆ เก็บมาใหม่ๆเลยค่ะ ข่าอ่อนๆ เก็บมาใหม่ๆเลย กินกับป่น สิลวกให้พ่อใหญ่กินกับป่นพี่น้อง ยังหลายอยู่เด้อ ผู้ใดอยากได้พี่น้องมาเก็บเอาเด้อ สุขูสุคนละ เอิ้นเบิดสุคนนั่นแหละ เอาข่าไปต้ม ปลูกไว้ในสวนหลายอยู่ บ้านแม่น้ำอิงบ่ได้มีแต่หน่อไม้เด้อพี่น้อง ข่าก็หลาย บักนาวก็หลาย พอได้เก็บ ถามว่าได้ขายบ่ บ่ได้ขายดอก ปลูกไว้กิน ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกนั่นปลูกนี่ ถ้าเก็บบักทุเรียนบัดนี้ กำลังลงทุเรียนไว้ สิได้กินบ่หน่วยบักทุเรียนนนท์ ขึ้นชื่อเด้อ ทุเรียนนนทบุรี กะบ่มีความรู้อิหยังนำเพิ่นดอกพี่น้อง บ่ได้บอกบ่ได้สอนอิหยังคือเพิ่นดอก กะฟังมา ฟังโน่นฟังนี่มา ผู้นั้นว่าจั่งซั้น ผู้นี้ว่าจั่งซี้ กะจักอิหยังความจริง อันไหนตั๋วหลอก หลอกตั๋วให้คนเขาไปเบิ่งกัน กะฟังหูไว้หูเด้อพี่น้อง เฮ็ดเป็นโตเฮาดีที่สุด ขอแต่ว่าเนาะ อย่าใส่เสียงเพลง อย่าเอาคำคม อย่าเอาคำเว้าคนอื่นมาใส่ แค่นั้นล่ะ ข้อยว่าส่ำนั้นก็น่าสิเพียงพอแล้ว ก็ลงคลิปให้มันสม่ำเสมอเนาะ ลงคลิปให้มันสม่ำเสมอ เคยลงจั่งใดก็ลง มื้อละหลายๆคลิป สามสี่คลิปก็นำลงไปโลด อย่างแม่น้ำอิงนี่บ่ฮู้เลยว่าเจ้าของมื้อลงจักคลิป หลายจนจำบ่ได้ว่าคลิปตัวใดลงไปแล้ว ลงเทื่อก็ลงแล้วก็ลงอีก เบิ่งคลิปหมู่ก็ตอบคอมเมนต์ก็ผิดคนเด้ข้อย จักเบิ่งคลิปไผแหน่ เบิ่งเบิดทุกคน ข้อยก็บ่ได้เลื่อนคลิป บ่ได้เลื่อนผ่านคลิปผู้ใดเด้ ข้อยเบิ่งไปเรื่อยๆ เวลาว่างข้อยก็มานั่งเบิ่งคลิป เวลาเฮ็ดงานข้อยก็เฮ็ด เฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮ็ดงานบ้านนั่นล่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ รับลูก มีหน้าที่ไปรับลูก ส่งลูกไปโรงเรียน ดูแลลูก ดูแลบ้าน ที่อดหลับอดนอนก็ตั้งแต่มาเฮ็ดคลิปนี่ข่อยก็โอ้ย ขุมตาแหล่ขุมตาดำเบิดละ เพิ่นว่าจั่งให้เฮ็ดจั่งใดข่อยก็เฮ็ดนำ งามบ่พี่น้อง ข่าค่ะ ข่าเฮ็ดจั่งใดสิปอกเบิดปะนี่ คือหลายแท้ ปอกอยู่เป็นชั่วโมงพุ้นเด้อนี่ จั่งสิเบิด หลายหลายหลายแฮง ข่อยก็บ่แม่นคนขยันเด้อ เอาจริงๆ เอาตามตรงเลย ข่อยบ่แม่นคนขยัน มานั่งเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ จ๊อกๆ แจ๊กๆ ปกติข่อยนี่งานแบบกรรมกรเนี่ยข่อยมัก ข่อยเฮ็ดได้ สู้แดดสู้ฝน ได้เห็นข่อยจั่งซี้ มาตั้งแต่ข้ามาเฮ็ดคลิปเรียวนี่ มานั่งเล่นกับโทรศัพท์ คุยกับโทรศัพท์ มันบ่แม่นแนวข่อยเด้จริงๆ นะ มันไม่ใช่แนว แต่ข่อยก็เฮ็ดละวะ เพิ่นพาข่อยเฮ็ด ข่อยก็เฮ็ด คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง ส่ำนี่ล่ะ มาจ่มส่ำนี่ล่ะ